สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทั้งช่องอีสานบ้านนาพามวนเด้อจ้า อ่ามื้อนี้วันที่สิบสองแล้วจ้าพี่น้อง สองกันยายนจ้า พี่น้องเอ้ยฝนตก ฝนตกตลอดมือตลอดคืนมานี่สามสี่มื้อแล้วพี่น้อง บ่ได้ออกไปไสเลยพี่น้องเอ้ยฝนตก ตกน้ำไหลสะทางพี่น้อง บ่ได้ออกไปทำมาหากินหยังแล้วพี่น้องเอ้ย มันจะงัวก็ยัง ได้เกี่ยวหญ้ากินพี่น้องแล้วก็กินเฟืองไปนำจ้าพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายเด้อทางช่องอีสานบ้านนาพามวน คลิปนี้ยายก็สิมาเว้าเรื่องงัวจ้าพี่น้อง อ่าเว้าเรื่องอ่าราคางัวขึ้นลงมันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ยายก็ศึกษามาพี่น้องศึกษาเข้าไปเบิ่งข้อมูลนั่นนี่โน่นเกี่ยวกับเรื่องของงัวนี่แหละจ้าพี่น้อง อ่าเรื่องราคางัวที่มันตกต่ำมาเรื่อยๆนี่พี่น้อง เพราะว่า เขาเจ้าว่ามันมาจากอ่าพ่อค้า พ่อค้างัวที่เขาเจ้าไปหา ไปหาซื้อเอางัวประเทศเพื่อนบ้านเขามาพี่น้อง ทั้งประเทศลาวแน่ทั้งพม่าแน่พี่น้อง ไปหาเอางัวถูกๆเขามาขายในประเทศไทยเฮาเนาะพี่น้อง อ่าช่วงก่อนๆนั่นราคางัวในประเทศไทยของเฮานั่นช่วงนั้นแพงพี่น้อง ช่วงสามสี่ปีขึ้นหลังนั่นแพงพี่น้อง ถ้างัวอ่าราคา โคมละประมาณสามหมื่นกว่านี่ ก็สิบ่ได้ตัวงามเนาะพี่น้องเนาะ คันงามๆแน่ก็ราคาเจ็ดแปดหมื่นหรือราคาแสนกว่าบาทจ้ะพี่น้องช่วงนั้น แล้วก็คนก็บ่ค่อย บ่ค่อยสินิยมเลี้ยงงัวปานใดช่วงนั้นจ้ะพี่น้อง เขาเจ้า อันฮิตฮิตงัวราคาแพงๆ อ่างัวงามๆพี่น้องตอนนั้นฮิตงัวงามๆเนาะ กระแสตอนนั้นฮิตงัวงามๆคันผู้ใดมีเงินซื้องัวราคาแสนแสนกว่ามากสิ ก็ถือว่า สุดยอดแล้วจ้ะพี่น้องช่วงนั้น ยังบ่มีงัวถูกๆดอกราคาหมื่นกว่าสองหมื่นบ่ค่อยมีจ้ะพี่น้อง มีตั้งแต่คันเป็นสาวแน่อ่าแม่สาวตัวเดียวนี่ก็สามหมื่นกว่าบาทจ้ะพี่น้อง ช่วงงัวแพงๆนะงัวแม่สาวหน่อยนะพี่น้อง แต่ยายก็ยังได้ซื้อถือช่วงงัวแพงอยู่จ้ะพี่น้อง พวกอ่าพ่อค้าเขาเจ้าโอ้ยพวกอ่า ที่เขาจะมาผสมงัวเนาะ ตอนนั้นฮิตกันพี่น้องฮิตกัน เอาน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ดังๆตัวนั้นตัวนี้เฮ่อกันพี่น้องมาสม ผู้ใดมีงัวงามก็เฮ่อกันนะช่วงนั้นพี่น้อง อ่าพ่อระยะหลังๆนี่พ่อค้าก็เจ้าไปหาเอางัวถูกๆเขามา เขามาในประเทศไทยเฮาบัดนี้งัวแพงๆที่ที่เฮาเลี้ยงไว้พี่น้องก็เลยกลายเป็น บ่มีราคาเลยจ้ะ ราคาบ่มีเลยราคาตกไปในพริบตาเลยพี่น้อง บัดนี้พ่อค้านี่ก็ก็บ่ซื้อได้บาดบ่หาซื้อได้งัวแพงๆพี่น้อง เออเจ้าเลี้ยงไว้ก็ยา เลี้ยงไว้ก็บ่มีผู้ซื้อ แพงๆนะ จะไปหาเลี้ยงงัวถือๆเอางัวถือๆมาขาย มาขายไอ้เกษตรกรเฮา ช่วงที่โควิดเข้าเนาะพี่น้องช่วงโควิดเข้านะ คนกำลังขึ้นมามาอยู่บ้าน อ่าลังขึ้นมาจากกรุงเทพกรุงไทยเวลาขึ้นมาอยู่บ้านพี่น้อง อ่ามาวางโครงการ อ่าสิเลี้ยงงัว หาเงินมาได้เงินมาเป็นก้อนโอโยโอโยมากพี่น้อง วางโครงการก็มาเฮ็ดคอกงัวเฮ็ดฟาร์มงัวพี่น้อง ลงทุนไปนำการเฮ็ดคอกงัวก็เบิดหลายหมื่น พี่น้องบัดนี้ก็ไปซื้องัวเขามาเลี้ยงเนาะช่วงนั้น ซื้องัวเขามาเลี้ยงงัวก็แพงพี่น้อง เงินแสนหนึ่งก็ได้แค่อ่าโคมหนึ่งหรือสองโคมแค่นั้นช่วงนั้นพี่น้อง แล้วก็ค่าเฮ็ดโรงเรือนเฮ็ดคอกอีกพี่น้อง เบิดบ่ต่ำกว่าสองแสนสามแสนก็สิได้เป็น ฟาร์มงัวคอกงัวมาเลี้ยงเนาะพี่น้องใช้เงินต้นทุนหลาย บัดเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยราคางัวตกต่ำ อ่ามาจากพ่อค้า พ่อค้าก็มาจากหยังพี่น้อง พ่อค้าก็มาจากอ่าช่องโหว่ พี่น้องช่องโหว่ หมองใดมันงัวถือๆเขาเจ้าก็ไปค้นเขามาได้ อ่าบ่มีการ ตรวจตาดอกจ้าพี่น้อง ขนเขามาได้ง่ายพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยให้ งัวประเทศไทยเฮาบ่มีราคาราคาตกพี่น้อง งัวแพงๆก็บ่ได้ขายเลย บัดยุคนี้สมัยนี้พี่น้องเอ้ย คิดว่า อ่าคือสิดีขึ้นดอกจ้าพี่น้องรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีงัวมีหยังก็อย่าฟ้าวขายเด้อจ้า รัฐบาลชุดใหม่นี่เพิ่นอาจสิมาแก้ไขปัญหาจุดนี้จ้ะพี่น้อง อ่าสิบ่ให้มีการนำ งัวประเทศประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาพี่น้อง ไทยต้องอุดหนุนไทยนะพี่น้องเนาะ ค้าขายก็ต้องของไทยพี่น้อง ไปเอาของประเทศอื่นมาค้าขายจังได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้ราคางัวประเทศเจ้าของตกต่ำ ก็พวกพ่อค้าล่ะพี่น้องเอ้ยพ่อค้าอีหยังก็ขึ้นอยู่กับพ่อค้าล่ะพี่น้อง เพราะว่าสิเป็นเอ่อเนื้อหมู เพราะว่าสิเป็นงัวพี่น้องขนเข้ามาแต่ประเทศเพื่อนบ้านผุนพี่น้องเอ้ย เออมาปั่นกระแสงัวแพงๆแล้วแล้ว ให้เกษตรกรเลี้ยงงัวแพงๆไว้แล้ว ก็บ่มีราคาก็ไปปั่นเอางัวถูกๆเขามาขาย อ่าเขามาครอบครองในตลาดนัดมีแต่งัวถูกๆพี่น้องเอ้ย อันนี้เกษตรกรเฮาผู้เขาเจ้าจำเป็นอยากได้เงินเนาะเขาเจ้าต้องการขายก็ต้อง จำยอมขายพี่น้องถือก็ยอมขายลบทุนก็ยอมขาย นี่แหละพี่น้องเอ้ยกระแสของของงัวน่ะบ่แน่นอนพี่น้อง ฉะนั้นแล้วเอ่อเราล่อเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นมาบริหารประเทศชุดใหม่นี่พี่น้อง อาจสิดีขึ้นเนาะอาจสิดีขึ้น อ่าอาจสิบ่ให้มีการนำสัตว์เข้ามา สัตว์เพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศไทยเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งไปเด้ออดใจเลี้ยงไปซะก่อนพี่น้องเอ้ย ของยายก็เหลือแค่นี้แหละยายก็สิเลี้ยงเล่นเล่นเลี้ยงทีมไว้นี่แหละจ้ะพี่น้อง อ่าเป็นจั่งใดก็ ฝากความหวังไว้นำมือข้างหน้าพู้นละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ยายก็เลยเอาความรู้เล็กๆน้อยพี่น้องมา เนาะพี่น้องเฮาฟังเนาะจ้ะเนาะเบิ่งถ้าเบิ่งไปนำกันเด้อจ้ะเด้อผู้เลี้ยงงัวเกษตรเลี้ยงเลี้ยงงัวเฮาจ้า จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าพี่น้อง มีสาระเล็กๆน้อยๆนะมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามทั้งช่องไว้ในเด้อจ้าพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ยายในเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อให้มีความสุขความเจริญนะจ้าเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า